ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติเนี่ย ยิ่งเป็นสมณะชีพราหมณ์เป็นบรรพชิตแล้ว การภาวนาเนี่ยไม่ควร นะให้ห่างหาย เพราะการภาวนานี้ชื่อว่าผู้ไม่ห่างเหินจากฌาน อันว่าฌานนี้ประกอบไปด้วยปิติประกอบไปด้วยสุข และอุเบกขา นั้นผู้ใดที่มีฌานเนี่ยก็คือผู้ที่มีภาวนา หาไม่แล้วนี่ไอ้พวกความคิดปรุงแต่งความฟุ้งซ่าน นะหรืออารมณ์ภายนอก ในโลกธรรมมันจะมากระทบ เมื่อมากระทบแล้วจะทำให้จิตเรานั้นอินทรีย์ยังไม่ผ่องใสก็มีความหดหู่ มีโทสะบ้างมีโมหะบ้างมีความหลงบ้าง นี่แหละ เมื่อเรามาประพฤติปฏิบัติธรรมทีเนี่ย ไอ้พวกสิ่งเหล่านี้มันก็สะสมมา ติดมา เมื่อเราไม่ได้กำจัดไม่ได้ถอดถอนออกไปอีก นะมันก็สิงสู่อยู่อย่างนั้น ไม่ไปผุดไปเกิดเสียที ให้เราจะทำอย่างไรถ้าเป็นอย่างนี้ งั้นอันว่ากรรมฐานเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำการสิ่งใดให้เรารู้จักภาวนา เมื่อเรามีภาวนาแล้ว นะ ศีลมันจะบังเกิดของมันเองสมาธิมันก็บังเกิดของมันเองปัญญามันก็บังเกิดของมันเอง ความเป็นจริงธรรมทั้งหลายนี้มันเกิดขึ้นอยู่ได้ตลอดเวลา มันมีอยู่แล้ว อยู่ในกายสังขารของเราอยู่ในกายวาจาและใจของเรา แต่เรานั้นไม่ได้น้อมเข้าไปหา นะ นั้นคนที่จิตเขาบอกว่าจิตที่พ้นทุกข์เป็นอย่างไร ก็คือจิตที่ผู้ไม่มีผู้นั้นไม่ไปยึดในทุกข์ ในเมื่อเรายังยึดในความคิดอยู่ ยึดในอารมณ์อยู่แห่งความพอใจไม่พอใจอยู่อย่างนี้ แล้วมันจะพ้นทุกข์ได้อย่างไร เมื่อเรามาประพฤติปฏิบัติแล้วนี่ จิตมันไม่เป็นสุขเลย มันจะมีความปรารถนาปฏิบัติธรรมไหม จะเอากำลังใจอันใดมาถ้าเป็นอย่างนั้น ถ้าโยมไม่มีกำลังใจ ยังไม่สามารถให้กำลังใจตัวเองได้เนี่ย เราจะไปขอที่ไหน ใครจะเขาจะให้เราถ้าอย่างนั้น นั้นเราไม่ต้องมีต้นทุนของตัวเราเองก่อน ถ้าต้นทุนเราไม่พอเนี่ยเราถึงจะอธิษฐานต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะต่อเทวดา หรืออธิษฐานบุญของเรา ที่มันก็ยังพอไปวัดไปวาได้ แต่เมื่อเรานั้นไม่มีต้นทุนแล้วเนี่ย แม้เราจะไปอธิษฐานขอพร ต่อเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าทั้งหลายเนี่ย เมื่อเราไปขอพรมาเนี่ยแต่เราไม่มีต้นทุนรองรับเนี่ย มันก็กลายไปติดในบุญกุศลเข้าไปอีกแต่นี้ ต้นทุนคืออะไร ต้นทุนที่เรามีศรัทธา ที่เราจะมีความภาคเพียรประพฤติปฏิบัติของเราไปเสียก่อน ยังไม่ต้องไปสนใจหรือสงสัยในธรรมใด การระลึกถึงเนี่ย พุทธานุสติเนี่ยคือภาวนาเนี่ย อนุสติธรรมทั้งหลายเนี่ยเป็นเครื่องเจริญสมถะแห่งพระกรรมฐาน ทำอุบายให้จิตเราเข้าถึงความสงบได้ การระลึกถึงความตายการระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนการระลึกถึงพระสงฆ์ปฏิปทาคำสอนก็ดีระลึกถึงศีลคุณของศีล ระลึกถึงธรรม ที่เรานั้น จะประพฤติปฏิบัติเพื่อจะพ้นจากความโลภความโกรธความหลง การระลึกถึง ธรรมเป็นเครื่องอยู่เหล่านี้ นะ เป็นการจะทำให้สติเหล่านี้ มันมีการตื่นรู้ขึ้นมา ถ้าเราไม่มีต้นทุน เมื่อเรามาประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ย ก็ยากยิ่งนัก ที่เราจะชนะ กิเลสตัณหาขันธมารตัวนี้ มันก็มาคอยนั่งคอยหลับ ให้รากเหง้ากิเลสนั้น มันยิ่งเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น หากไม่รู้ หน้าที่ของตน มันก็จะเสียเวลา และจะไปบอกว่าครูบาอาจารย์เขาไม่บอกไม่สอน แต่ตอนที่ครูบาอาจารย์เขาบอกเขาสอน เราไม่ประพฤติ ไม่เพียรไหว้ นะ เพียรปฏิบัติ นั้นจึงสำคัญอย่างยิ่งว่าวาระที่เขานั้นได้กำหนดขึ้นมาว่าวันนี้เป็นศีลอุโบสถนะวันนี้เป็นพระกรรมฐาน การใดก็ตามที่เขากำหนดวาระเนี่ย แห่งการสร้างกุศลบารมีนั่นแหละ มันเป็นโอกาสที่จะบรรลุธรรม แต่วาระที่ไม่ได้ถูกกำหนดขึ้นมาก็ดี นะ อย่างนี้ โอกาสที่มันจะบรรลุหรือเข้าใจในธรรมมันมีน้อย นั้นเวลาที่เขากำหนดมาแล้วนั่นแหละ เรียกว่ากรรมทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรดวงจิตวิญญาณคู่อาฆาตพยาบาท นะเขาได้มารวมตัว อุปมาเหมือนเรานั้นเมื่อเราสร้างกุศลบารมีเนี่ย เหมือนเรานั้นมีหนี้กรรม มีหนี้สินที่เราได้เคยไปยืมเขามา พอเขารู้ว่าเรานั้นจะมี เงินมีทองก็ดีมีอัดมีเบี้ย พวกเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมาคอยทวงคืน งั้นเมื่อเรามาเจริญบุญกุศลแล้วมันมีบุญกุศลเราก็ต้องแผ่เมตตาจิตออกไป ถ้าบุญที่เราให้ไปมันยังไม่มากพออย่างน้อยมันก็ยังได้ผ่อนชำระเป็นดอกเบี้ย เขาก็จะไม่มารบกวนเรา อย่างนี้ อย่าคิดว่ากรรมใดเนี่ยที่เราได้กระทำมาแล้วเนี่ย หนี้ใดที่เราได้ทำมาแล้วเนี่ย เป็นหนี้เป็นสินแล้วเนี่ยจะบอกว่าลบล้างกันไปนั้นไม่มี นะก็เหมือนเรานั้น ไปกู้เขามา แล้วไม่ผ่อนใช้ นะไอ้เจ้าหนี้เนี่ย เขาให้เรานั้นติดหนี้จนไปจนพ้นตัว เมื่อพ้นตัวแล้วเขาก็มายึดทรัพย์สินบ้านเรือนของเราอย่างนี้ ก็เหมือนการประพฤติปฏิบัติก็ดี แต่เมื่อเราประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ย นะ เราได้กุศลผลบุญแล้วเราไม่อุทิศบุญกุศลเนี่ย นะ หรือไม่เราประพฤติปฏิบัติก็ดี อาศัยที่กินแต่บุญเก่า จนบุญมันหมดแล้วเนี่ย พอบุญหมดมันเป็นอย่างไร นะ ถ้าทางโลกนั้นเราไปยืมหนี้เขามาเขาก็ยึดทรัพย์สินเงินทองบ้านเรือนที่ดิน แต่ถ้าไปในทางธรรมเนี่ย ถ้าเราไม่มีบุญกุศลให้เขาแล้ว เขาก็จะกินตัวเรานี่แหละ คำว่ากินตัวเป็นยังไงก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายเบียดเบียน นี่คือแรงกรรม นั้นแล้วเมื่อเรามีโอกาสที่จะสร้างกุศลบุญทานเหล่านี้ ก็ควรสร้างกันให้เกิดขึ้น เพราะการเจริญศีลนี้คือความอุดมสมบูรณ์เป็นโภคทรัพย์ แล้วอย่างหนึ่งก็ทำให้ร่างกายเหล่านี้แข็งแรง ลดความเจ็บป่วย นะ ดังนั้นแล้วเนี่ย บุญนี้แหละ ถ้ามันมีมากแล้ว มันไม่มีเสียมันมีแต่ดี นะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหลาย ทำให้อุปสรรคก็ดี วิบากกรรมก็ดีของเรานั้นมันเบาบาง นี่ได้ดูถูกในบุญกุศล